วันนี้น่าจะเป็นเรื่องของการปรับตัวครั้งใหญ่ในแวดวงลูกหนังเลยคุณแบงค์นะฮะ เนื่องจากเราเวลาด้วยนะฮะแล้วก็การตรงเวลา จะไม่คุ้นชินหรือเปล่านะฮะปกติมีแต่ late นะฮะ late มาก late น้อยกับ late มากๆนะฮะ
เออมาเอาเริ่มแล้วเริ่มแล้ว
วันนี้ไม่ late เลย
เริ่มแล้วเริ่มแล้วโอเคครับ
ปรับตัวกันด้วยนะฮะสำหรับทีมงานนะที่ทำการแข่งขันนะฮะเดี๋ยวจบคู่นี้ไปท่านไปพักผ่อนแล้วก็มาทำการแข่งขันได้ตามตรงเวลาอ่ะในตามตารางการแข่งขันเลยนะฮะ ไม่ต้องเผื่อเหลือเผื่อขาดแล้วนะแต่ว่าขอแค่รักษาเวลากัน อ่ะเกมในสนามที่หนึ่งเริ่มต้นขึ้นแล้วครับ
HELLO TEAM ครับในชุดเสื้อสีชมพูครับพบกับมาริโอ เอฟ ซี นะครับ อ่ะขอใช่ไหม เอาแคนดี้บาร์นะครับแคนดี้บาร์บายมาริโอครับ
แคนดี้บาร์แคนดี้บาร์ บายมาริโอเออ
เออสลับไปแล้ว
อ่าตรงนี้ไปตัดบอลมาได้แล้วหลุดเดียวเข้าซ้ายต้องยิงเลยครับโอ้แต่ว่ายังติดเซฟครับนิดเดียว โอ้ใกล้เคียงครับ HELLO TEAM ครับเกือบจะมีประตูขึ้นนำก่อนนะ
HELLO TEAM นี่คือแชมป์ระดับดิวิชั่นสี่จากชิวชิวลีกซีซั่นล่าสุดนะแชมป์ ดี สี่ ลีกล่าสุดนะพบกับทางด้านของ Candy Bar by Mario นะด้วยสถานการณ์โควิดทำให้ต้องมาสมสองทีมเข้าด้วยกันนะซึ่งก็จริงๆเป็นทีมงานเพื่อนพ้องน้องพี่กันอยู่แล้วนะคะ โดยที่ทางด้านของ Candy Bar Candy Bar นี่เคยคว้าแชมป์ระดับดิวิชั่นหนึ่งมาแล้วจากชิวชิวลีก สองพันยี่สิบ ในปี สองพันสิบเก้า ซีซั่นหนึ่งนะคะ ส่วนทางด้านของมาริโอนี่ล่าสุดเลยค่ะ คว้ารองอันดับที่สองในถ้วยคาร์ลิ่งคัพชิวชิวคัพซีซั่นล่าสุดนะคะ ตอนนี้มารวมทีมกันแล้วค่ะ ผู้เล่นหลายคนนี่ต้องกลับไปอยู่บ้านเกิดเนื่องด้วยสถานการณ์โควิดนะคะ อันนี้ก็เข้าใจได้เพราะว่าฟิตซ้อมด้วยกันอยู่แล้วนะคะ ทีมมาริโอกับแคนดี้บาร์ค่ะ เป็นทีมพี่น้องกันอยู่แล้วนะคะ ด้านสนามที่สองนี้คือเวสเทิร์นยูไนเต็ดนะคะ เป็นหนึ่งในทีมน้องใหม่ใน ChillChillSeries นะเปิดตัวรายการนี้ครั้งแรกเลยกับ ChillChillMarathonCup นะฮะไปชมฟอร์มพร้อมกันนะเจอกับท่าทองนะภูเก็ตตามที่แจ้งไปว่านี่คือทีมแกร่งที่น่าจับตาอีกหนึ่งทีมค่ะ
อ้าวทางสนามที่หนึ่งมีสกอร์ HELLO TEAM ครับขึ้นนำไปก่อนครับโอ้ต่อบอลกันได้สวยครับแล้วจบด้วยการยิงนะของหมายเลขยี่สิบแปดครับ เออออกนำแล้วมาเริ่มต้นมาดีจริงๆครับ การฟอร์มทีมใหม่ของบอสซูดนะ เป็นนักเตะชุดเก่าผสมผสานครับ
ด้านสนามที่สองนี่เป็นเวสเทิร์นยูไนเต็ดเนี่ยรับเหลืองไปก่อนค่ะ จังหวะไปเข้าสกัดในการีมันฮะนะคะนี่ก็เป็นศูนย์หน้าดาวซันโวจากชิวชิวลีกซีซั่นล่าสุดในระดับดิวิชั่นสามเนี่ยในเสื้อหมายเลขเจ็ดแล้วค่ะ
เออพูดถึงกาลีบันทะคุณแบงค์
อืม
ผมนะฮะเคยคุยกับแกนะ
ว่า
บอกว่าดีว่าเกิดอ่าอันนี้เกิดเป็นผู้ชายเลยชื่อกาลีมันทะถ้าเป็นเด็กผู้หญิงชื่ออะไรฮะ
ถ้า
โอ้คุณแบงค์
ไม่อยากเล่นนะ
เอ
<laughs> ไม่
อ๋อก็
อ
เอาไม่อยาก
ต้องเป็นกาลีมันคะสิคะ
เอาเดี๋ยวขอบคุณด้วย
เออขอบคุณมากนะอ่ะเธอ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 
<laughs> นี่ไม่เราชงไงเรารอคนมาตบอยู่นะเออ
เออ เออไม่คุยกับคุณแล้วคุณแบงค์นะฮะไม่ช่วยเลย
อย่างงอนนะอย่างงอนครับขอขอเด็ดกันนี้หน่อย
อ่ะไปดูเกม ไปดูเกมก่อนไปดูเกมก่อน Candy Bar by Mario ครับอยู่ในชุดเสื้อสีฟ้าดำนะฮะอันนี้จะมีผู้รักษาประตูในระดับ open หนึ่งคนที่มาเล่นเป็นผู้เล่นด้วยในทัวร์นาเมนต์นี้
ใครครับ
นั่นคือนะฮะ
ปรัชญาอ่องสมหวังในตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กของมาริโอแคนดี้บาร์ by มาริโอเนี่ยเสื้อหมายเลขสิบสองนะคะนี่คือผู้รักษาประตูของทีมชั้นนำอย่างบุญประกรณ์
อืม
เอฟ ซี นะแต่ในรายการนี้จะรับหน้าที่ได้เป็นแค่ผู้เล่นเท่านั้นนะคะ
อ่าเป็นประตูไม่ได้นะเป็นประตูปุ๊บแพ้เลย
อืมใช่ค่ะ
ถ้าถ้าเผลอรับบอลนอกกรอบเป็นไงครับ
เออเรียบร้อยใบแดง
<laughs> ไม่ใช่แล้วได้มันได้ปฏิกิริยาส่วนตัวนะครับเผลอลูกบอลมาลืมนะ
อืม เออส่วนท่านใดที่เข้ามาติดตามชมนะเราย้ำอีกครั้งหนึ่งว่านี่ไม่ใช่รายการ นะเชฟกระทะเหล็กนะ
ฮะยังไงยังไงครับ
เออนะจะเห็นว่ามีเสียงผู้บรรยายผู้หญิงออกมาคอยบรรยายตลอด
อ๋ออ่าคุณอะไรนะคุณชา
เออเหมือนบรรยายเหมือนบรรยายสรรพคุณอาหารอะไรสักอย่าง
คุณอะไรนะคุณชาคริส
อ่ะแล้วโอ้โหตรงนี้เกือบจะมีประตูที่สองนะ Hello Team นี่ขนาดว่าใช้ผู้เล่นตัวสำรองนะฮะเพราะว่าสุดยอดผู้เล่นในตำนานอย่างสวุฒิแซ่โจยังไม่ลงสนาม
นี่บอสยังไม่ลงนะ
บอสบอกว่ายังไม่ถึงยังไม่ถึงมือของเขานะฮะยังไม่เรียกว่าคู่ควรไม่สมฐานะ
ไม่ บอสบอกร้อนกูไม่ลงหรอก
นี่เรียกว่าถอยกับตันตั้มนะฮะมาเล่นเป็นแนวรับเลยเหรอฮะโอ้
ฮะ
อ่ะแล้วตรงนี้หลุดเดียวอีกแล้วแล้วแล้วตรงนี้โอ้ยังติดแซฟ
ได้ไหม
เกือบจะมีประตูที่สองครับทางฝั่งของ Hello Team
ครับ
โอ้พูดอีกในหนึ่งคือไม่มีบอสแล้วบุกยับเลยคุณแบงค์
นี่ดีหรือเปล่า <laughs> เหมือนจะได้ยินเสียงหัวเราะบอสนะ
เออเหมือนจะเป็นเรื่องดี ต้องบอกเอาใหม่เอาใหม่ต้องบอกว่าขนาดไม่มีบอสยังบุกยับนะ
แต่เราไม่มีที่เล่นนะแต่เราไม่มีที่เล่นนะเราพูดอย่างเงี้ย
เออ แต่ว่าบุกเพลินๆแบบนี้ก็ต้องระวังนะฮะเพราะว่าเกมหลายๆคู่ก่อนหน้านี้นี่มีให้เห็นแล้วอย่างกิจรุ่งเรืองแบ็คแพนเทอร์นี่บุกร้อยละเก้าสิบเลย นะ
ร้อยละเก้าสิบแล้วอีกสิบไปไหน
เออ กิจรุ่งเรืองบอกขอทีเดียว
ค่ะขออนุญาตนะคะทีมงานเรนโบว์ค่ะอยู่ตรงไหนนะคะมาทำการจับฉลากจัดดับในรอบสองเลยนะตอนนี้บอลลำไยมารอแล้วที่ป้ายเลยนะคะจะได้ทราบโปรแกรมแข่งของตัวเองรอบต่อไปค่ะเรนโบว์เรียนเชิญตัวแทนเลยค่ะ
นะครับพี่อิดบอกว่าให้ฮัลโหลหมดใจเลยครับแต่ว่าตัวเองนั้นอยู่กับสัมพันธ์นะฮะ
อืม นี่ดูดูไปคู่นี้นี่เหมือนแคนดี้บาร์นี่ทำแผนหรือเปล่าเกมรอบแรก
ว่า มีนะครับมีนะทีม
เออเรียกว่าปล่อยผู้เล่นสำรองลงกันแล้วก็เก็บแรงเอาไว้เล่นรอบน็อกเอาท์
เออ มีนะเคยเห็นแบบนี้เหมือนกันนะ
เออแต่ต้องดูว่าจะเป็นแผนหรือเปล่านะ
เออ
ในเกมรอบหน้าของ แคนดี้บาร์นี่จะต้องไปเจอกับ
สายไหน
เรนโบว์หรือไม่ก็พ่อลำไยนะฮะที่กำลังรอจับฉลากกันอยู่ เออ
สายบวกสายบวกเจอสายบวก
ไปฝั่งไหนก็เรียกว่าเหนื่อยแน่นอนนะฮะ
ครับ ไม่เป็นไรฮะสายเจอสายบวกทั้งสองทีมเลยนะ
อืม
อ่า ขอต้อนรับ หนึ่งร้อยห้าสิบห้า ท่านด้วยนะที่ติดตามชมผ่านทางไลฟ์สดของแฟนเพจสนามฟุตบอลหญ้าเทียมเซเว่นซอคลับภูเก็ตครับ ขอบคุณนะช่วยกดไลค์กดแชร์นะ ไลฟ์สดนี้นะไปให้เพื่อนๆของท่านนะไม่พลาดการติดตามชมฟุตบอลรายการสนุกๆแบบนี้ครับกับ ChillChillMarathonCup ครับ สองพันยี่สิบเอ็ด
อืมถือว่าเฮลโลนี่ไปสู่ยุคใหม่แล้วอย่างแท้จริงคุณแบงค์
ยังไงฮะเรา
ผู้เล่นหลายๆคนที่ผมหันหน้าไปผมไม่รู้จักเลยพูดอย่างนี้
เลยไปแล้วเราเลยไปแล้วนะ
<laughs> หรือว่าผมไม่ได้มาซ้อมนานเกิน
นะ บอสบอสลืมเราแล้วนะบอสลืมเราแล้วนะบอสนะ
เออ ก็ถือว่าตามที่คุยกันนะฮะเป็นยุคโควิดนะฮะแล้วก็ผู้เล่นหลายๆคนที่มีประสบปัญหาต่างๆกันไปนะฮะอันนี้เราเข้าใจนะฮะแล้วก็อารมณ์อร่วยกันไปนะฮะก็ถือว่าอย่างน้อยก็เป็นลูกค้าประจำของสนามทั้งสิ้นนะฮะอาจจะผสมปนเปบ้างเล็กๆน้อยๆแต่ก็มาเก็บเกี่ยวประสบการณ์แล้วก็ร่วมสนุกกัน
ครับ
ตรงนี้มีจังหวะฟาวล์ครับนี่ผู้ตัดสินชี้ผู้เล่นของเฮลโลก็เรียกว่าบอสเทนมาดีนะฮะ
สาม
<laughs> ไม่บ่นอะไรสักคำเลย
สามคนหยุดไม่ได้ครับต้องมีสักคนที่ต้องหยุดนะฮะ
อืม
กำลังจะเข้าสู่พื้นที่อันตรายแล้ว
ตรงนี้น่าจะฟาวล์บนเส้นพอดี
ครับ
จะได้ลุ้นตีเสมอแล้วทางฝั่งของแคนดี้บาร์ แล้วนี่มีสองผู้เล่นที่กดฟรีคิกได้ดีด้วยแต่ว่าไม่ได้อยู่ที่นะฮะทางด้านของเจ้าโก้กับทางด้านของพี่เปียว
นี่นี่นี่ มาแล้วพี่โก้มาแล้ว
อ่ะพี่โก้มาแล้วเริ่มมองมองแล้วว่าจะมีโอกาสหรือเปล่า
เคยปั่นฟรีคิกสวยๆนะให้ได้เห็นหน่อยเออ
ทั้งสองคนเลยปั่นกันดีทั้งคู่เลย
ปั่นซ้ายปั่นขวานะครับ
เออน่าจะไปเปิดน้ำปั่น
อืมก็ <laughs> เราจะไปอีกมุกหนึ่งนะแกมาจบมุกนี้แล้วนะไม่ได้แล้วนะ
ตรงนี้กำแพงสี่คนครับของทางฝั่งเฮลโหลครับ ยืนล้อมกันโอ้โหดีครับ ขยับมาแล้วเลือกยิงเองง่ายๆโอ้โหแต่ว่าผู้รักษาประตูตรงนี้ยังเห็นครับ โอ้ทำได้ดีนะ ผู้รักษาประตูเป็นใครครับคุณแบงค์ยุคใหม่ของเฮลโหล
คุณก็
ผมไม่รู้จริง
คุณก็ถามผมมาแบบว่าผมก็ต้องหารายชื่อนะแล้วหาเจอแต่ว่าไม่รู้ใครนะไม่มีเบอร์นะ
เออ อ่ะเยี่ยมมากครับบอสฮะ
ขอ ขอขอที่อัปเดตมีเบอร์ให้ผมหน่อยนะน้อง
ยี่สิบหกยี่สิบหก
ไม่ในในรายชื่อที่ผมมีในในไลน์นะไม่มีไม่มีเบอร์
อ่าแต่ว่าไม่มีเบอร์
อืม
เยี่ยมครับบอส
ที่ส่งแบบเบอร์น่าจะมีแล้วครับแต่ว่าที่ผมมีก็คืออาจจะเป็นแบบที่ส่งมาก่อนให้ตรวจรายชื่อนะฮะ
เออจริงๆไม่ใช่ความผิดบอสนะที่ไม่ใส่เบอร์มาเป็นความผิดเรานะที่เราไม่รู้ว่าเป็นใคร
ที่เราไม่ใส่รายชื่อ ที่เราไม่อ่าขอโทษนะครับบอสครับ <laughs> บอสออกหัวเราะ
คุณต้องปรับปรุงตัวเองนะฮะคุณแบงค์
ครับไม่มีไม่มีพื้นที่ไม่มีเวลาให้แล้วครับน้อยใจฮะ
เออเนี่ยเนี่ยเนี่ยไม่มาซ้อมกับทีมจะเป็นอย่างนี้แหละ
ครับ
ตรงนี้จะพลิกหลบไปเองไม่ผ่านครับมาเจอสไลด์ขวางเอาไว้สวยครับเกมสวนกลับมาแค่ที่มาสามต่อสองเรื่องตัดมาลงโค้งตรงนี้
หยอกแล้วหยอกแล้ว พี่โก้ตั้ง
โอ้พี่โก้ไปตั้งบอลครับโอ้โหไม่ยิงครับ
ดูจังหวะสวนของเฮลโหลฮะซ้ายว่างอยู่
อืมเฮลโหลกลับไปตั้งกันใหม่
บิ๊กแบ็คครับบิ๊กแบ็คขวางไปหน้าสวยครับลูกนี้จับบอลลงได้แล้วก็เรียกจี้เข้าไปครับ
ไซฟูยิงอ่ะ
ไซฟูเจ็ดสิบแปดนะฮะมีหนึ่งประตูวันนี้แล้วนะ
อืม
นี่ก็เคยคว้ารางวัลดาวซัลโวในถ้วยคาร์ลิ่งคัพชิวๆคัพสองพันยี่สิบซีซั่นหนึ่งมาแล้วนะไซฟูของเฮลโหลในเสื้อหมายเลข
ไม่แต่เล่นไปเล่น
อ่าไซ
สิบแปดค่ะ
เกมเกมผ่านไปแปดนาทีนี้เริ่มจะเห็นภาพเหมือนกันสำหรับเฮลโหลยุคใหม่
ฟู เห็นว่า เห็น
ค่ะ
นะฮะรูปแบบการเล่นชัดเจนมาก
ว่า อ๋อ
นะฮะหกคนรับหนึ่งคนบุก
เฮ้ย
ส่วนด้านสนามสองตอนนี้มีสกอร์เกิดขึ้นเหมือนกันนะคะล่าสุดนี้เป็นธาตุทองณภูเก็ตที่ออกนำเรสเซอร์ยูไนเต็ดไปก่อน หนึ่งศูนย์ จากการีมันฮะค่ะ เวสเทิร์นยูไนเต็ดจริงๆแล้วนี่ก็จะมีผู้เล่นอย่างยาโย่นะคะจาโคโปจาโจที่เป็นผู้เล่นอดีตป่าตองซิตี้นั่นเองที่ฟิตซ้อมกับทีมตลอดนะแต่ว่าในรายการนี้ก็ไม่สามารถร่วมทำการแข่งขันได้นะคะยาโย่นะคะ
อ่ะค่ะ
ได้แต่ส่งกำลังใจเพื่อนนะคะอยู่ข้างสนามวันนี้มาหรือเปล่าอ่ะมาด้วยนะอยู่ข้างสนามเลยนะนั่งอยู่ค่ะยาโย่
ครับ
เวสเทิร์นยูไนเต็ดแนวจะไล่ตีเสมอได้หรือเปล่านะคะ มาติดตามกันต่อค่ะ
คุณตาลพักดีใหม่นะครับบอกว่า เอฟ ซี ท่าทองนะฮะผ่านทางไลฟ์สดมานะครับก็ตอนนี้ท่าทองนำอยู่หนึ่งประตูนะครับ
นี่น่าจะเป็นอานิสงส์ของมาดามสาวหรือเปล่านะฮะมาตามเชียร์ติดขอบสนามเลย
อ่าตอนนี้นั่งอยู่ขอบบันได
เออ ตรงนี้ใครจะติดต่อนะฮะ เข้าเมืองมาอย่างถูกกฎหมายนะฮะ
อ้าว
ติดต่อได้เลยพี่สาว
อ๋อ
เออนะ immigration นะฮะ
อ๋อนะครับ
ตอนนี้เกมทางฝั่งสนามที่หนึ่งก็ยังสกอร์เดิมนะฮะหนึ่งศูนย์นะฮะจากไซฟู เป็นเฮลโลยุคใหม่นะฮะ New Hello นะขึ้นนำแคนดี้บาร์ by มาริโอ
ครับ ก็
เอฟซี
ถามถามถามคุณโอ๊คนิดนึงครับถ้าถ้าผมขับรถมาแล้วทะเบียนขาดนี่ผมติดต่อคุณสาวได้ไหมฮะ
ไม่ได้ครับอันนี้ต้องไปติดต่อพี่เบิร์ตเออคนละคนกันคุณแบงค์นั่นมัน
ไม่ได้นะ ไม่ไม่ไม่โฆษณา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 ไม่จ่ายไม่จ่าย
เออนั่นมันจราจรละโอ้โหแล้วดูครับนิวเฮลโหลขึ้นมาสามคนตรงนี้พอเห็นบอสจะลงนี่ไม่กล้ายิงครับนะกลัวว่าจะเกินหน้าเกินตาบอสไป อ่ะแล้วลงมาแล้วครับสุวัฒน์แต้โจครับ
ร้อนไหมครับบอสครับเป็นห่วงครับล่มไหม
นะครับทีมงานเริ่มจับเวลาเลยนะมาดูว่าจะอยู่ในสนามได้นานแค่ไหนนะ
บอสบอก อ่าผมจับให้
แดดร้อนด้วย
ผมจับให้เองเนี่ยฮะ
เออผมอนุญาตให้เอาล่มลงไปกลางให้บอสได้หนึ่งคนนะเฮลโหลครับ
โค้ดโค้ด สวัสดีโค้ดด้วยฮะ
เออให้ให้ทีมงานนะกลางร่มได้หนึ่งคนเนี่ยวิ่งตามบอสเลย ตรงนี้มาถึงโอ้เกือบจะมีประตูเกิดขึ้นนะ นี่ครับแคนดี้บาร์เรียกว่ากำลังตื่นตะลึงใน เทพบุตรที่ลงสนามมาเนี่ย
ไม่รู้ซะแล้วนะครับว่าเป็นอย่างไร
กยางพิฆาตนะฮะไม่ใช่ฉายาเล่นๆนะฮะตรงนี้แคนดี้บาร์หลุดเข้ามาแล้วแปเน้นๆเลยโอ้โห
เรารู้ นะครับ โอ้โห เซฟลูกนี้
นี่นะฮะยี่สิบหกคุงคุณแบงค์
ยี่สิบแปดครับ
อ๋อยี่สิบแปดขอไป
โอ้โหเซฟลูกนี้ปลายมือจริงๆสักครู่ครับสักครู่
ไม่รู้ชื่ออะไรรู้แต่เป็นยี่สิบแปด ตรงนี้ทะลุทะลวงขึ้นมาสองต่อหนึ่งจะให้ไซฟูครับบอลไปไม่ถึงเกมสวนกลับไหมมาริโอยังไม่ได้ครับกลับมาอยู่กับนิวเฮลโหล อ่านิวเฮลโหลก็ไม่รีบแล้วปล่อยบอลออกข้างไป นิวเฮลโหลนี่เรียกว่าเรียกได้หลายชื่อคุณแบงค์ จะเรียกว่าเฮลโหลกวนก็ได้นะมีไซฟูอยู่ จะเรียกว่าเฮลโหลสี่ศูนย์ก็ดีนะมีพี่ตู่อยู่ด้วยเรียกว่าผสมปนเปกันชุดนี้แต่ที่ยังอยู่แน่นอนสำหรับเฮลโหลก็คือบอสนะฮะ
อ่าครับมาริโอแหมลูกนี้ยังติดพี่วันโนครับ พี่วันโนนี่อายุสี่เลขสี่ขึ้นแล้วนะฮะแต่ว่ายังแข็งแรงดีอยู่นะฮะ
อืม สนามที่สองมีเสียงเฮอีกแล้วเกิดอะไรขึ้น
ท่าทองเพิ่มเติมประตูไป
อ่ะสองศูนย์นะฮะสำหรับสนามที่สองครับทาบทองขึ้นนำเวสเทิร์นยูไนเต็ดเพิ่มเติม แต่นี่เป็นเกมการแข่งขันรอบแรกเท่านั้นนะฮะไม่มีตกรอบครับนะฮะ First round no cut out นะฮะอ่า no no knock out ขออภัยไม่ cut out คืออะไร cut out นี่คือ safety cut
คัทเอาท์คือป้ายด้วย
เออ นั่นแหละสองอย่าง อ่ะตรงนี้กับ
ภาพทองนะภูเก็ตแล้วค่ะมาได้ประตูขึ้นนำเพิ่มเติม สองศูนย์ นะคะจากกิติศักดิ์ปรีชา สองศูนย์ ค่ะ
โอ้โหแล้วดูเกมสวนกลับของแคนดี้บาร์นี่ครั้ง
ยังไงฮะ
สนามที่หนึ่งนะแคน
ที่สามแล้วนะฮะ
เมริโอหลุดไปเดี่ยวๆแล้ว
ดี้บาร์
เออ
เจอผู้รักษาประตูหมายเลขยี่สิบแปดเดี๋ยวนะ
ยี่สิบแปดคุงนี่โอ้โหเหนียวจริงๆวันนี้
ระหว่าง เดี๋ยวนะมนัสพงษ์ไหม
อ่ะใช่ยกมือหน่อยไม่ใช่
มนัสพงษ์ไหมครับ
<laughs> นี่เป็นเกมทายคำเหรอ
แปว ที่ที่ทำหรือพนัสพงษ์
เออมีถูกไหมไม่ถูกอีก เดี๋ยวคงต้องรบกวนบอสแล้ว
เขาไม่ตอบผมนะ
อืม
<laughs> แสดงว่าผมผิดหรือว่าเขามีสมาธิกับเกม
บอกว่า ไม่ เออผู้รักษาประตูบอกว่าไม่นะฮะไม่ใช่ไม่ถูกนะ
เขาน่าจะมีสมาธิกับเกม
นะ
น่าผมว่าสองคนนี้แหละ <laughs> สักพักผิดนะ
ตรงนี้พี่ตู่ปั่นลูกนี้โอ้โหหายไปเลย ปั่นเสร็จนี่หันกลับมายิ้มให้กล้องด้วย
<laughs> ร้อนร้อนไม่ใช่อะไร นี่ rotation นักเตะนะครับเอาแสงสุขลงมานะฮะเอาไซฟูออกไปพักก็ไซฟูทำหนึ่งประตูนะฮะ
อืมนะนี่ครับยิงแล้วต้องออกนะเป็นกฎของเฮลโลอยู่แล้ว
จำได้ฮะยิงแล้วต้องออกเราก็เลยไม่ยิงกันเรื่องของเรื่อง
เออ เรียกว่าเล่นกันเหมือนกลัวชนะเลย
มันมีอยู่รายการหนึ่งนะเราไม่ยิงเลย
เออนะฮะก็จะได้อยู่นานหน่อย
นั่นแหละครับเรื่องของเรื่องเพราะว่ายังทำไม่ได้ก็ต้องอยู่ต่อ
อ่ะตรงนี้เจ้าแสงพาหนีมาครับ หนึ่งต่อหนึ่งคืนมาสั้นๆอืมตรงนี้โดนจิ้มบอลผู้ตัดสินว่ายังไง ให้เป็นบอลกับเฮลโลอยู่นะ แคนดี้บาร์นี่ก็เรียกว่าเล่นกันเหมือนมาเอาสุขภาพเลยเกมนี้เรียกว่าไปวัดในเกมหน้าดีกว่า
ครับ แคนดี้บาร์นี่คือบาร์ขายลูกกวาดเนี่ย
เป็นร้านเป็นร้านเป็นร้านของน้องโป้นะฮะอยู่ที่หาดราไวย์
พี่โก้ ครับ
อ่าเป็นร้านนั่งชิลนะคะ
ใจ อืมไปอุดหนุนกันได้นะฮะ
เขาโฆษณาไหมไม่
โฆษณาโฆษณานะฮะ
โอ้โฆษณาด้วยนะอ่า
เออ ตรงนี้นะฝั่งแคนดี้บาร์นี่ก็ถือว่ามีผู้เล่นผสานนะฮะวัยรุ่น
มา
ผสมกับวัยดึก
เดี๋ยวไป
ไม่ไม่ดึกเท่าไหร่เออ
ไปดึกนี่คือยังไงนอนดึกหรือว่าอะไร
ยังค่ำๆอยู่ นะฮะอายุอายุ
อายุเลยครับ
ตรงนี้ยังมาอยู่ครับแคนดี้บาร์ดึงหนึ่งจังหวะคืนมาสั้นๆมีเติมขึ้นมาครับทางฝั่งซ้ายพี่โก้ครับ
มาแล้วซ้ายใส่สายลูกนี้จ่ายเข้าไปแล้วปัดไหมแต่หนีหนึ่งจังหวะ
โอ้ไม่ยิงครับดูครับ
เจอบอสแสงสุขบังเหลี่ยมอยู่แล้วก็ชากดูแล้วแสงสุขติดเครื่องกระชากไป อืม
จริงๆสร้างจังหวะได้ดีนะฮะเนี่ยบอลกับทางด้านของจตุพลนะแต่ว่าบอลสุดท้ายตัดสินใจไม่ดี
ค่ะ
ครับ
หนึ่งร้อยแปดสิบเก้าท่านที่รับชมการถ่ายทอดสดโดยทีมงาน IronMedia ขณะนี้ค่ะ
อืม
โอ้ยลูกนี้อันตรายระวังฮะ
ตรงนี้จะยิงแต่ว่า สไลด์เข้าไปขวางก่อนครับแม่เรียกว่าใช้ร่างกายป้องกันเลยทางด้านของปรัชญา
อืม
นะครับ
นี่ครับผมเจ้าของรางวัลผู้รักษาประตูยอดเยี่ยมแล้วจังหวะนี้
อืม นะแกจะมาลุ้นนักเตะยอดเยี่ยมบ้างนะหลังจากได้เป็นผู้รักษาประตูยอดเยี่ยมไปแล้ว
เออ รายการนี้จะเป็น เอ็ม วี พี
<laughs> จากอะไรนะมีไหมตัวย่อของผู้รักษาประตู
โอ้โหจังหวะสุดท้ายนี่
มาเร็วเกิน
วันวันโนเลยค่ะช่วยโขกทิ้งออกไปได้ทันนะคะเกือบได้รุ้นประตู ตีเสมอของแคนดี้บาร์ค่ะ
พี่วันโนนี่อายุเลขสี่อัพแล้วนะแต่ว่าแข็งแรงดีนะฟิตดี
อืม
อ่า
นะ
เซนเตอร์แบ็กของ Hello Team นะคะโซนเลขสี่แล้วนะคะพี่วันค่ะวันวันโนนะคะ
พี่วันนี้นอกจากเป็นผู้เล่นแล้วเป็นผู้รักษาประตูได้ด้วยใช่ไหมฮะ
อันนี้
อ่าได้ครับได้
ใช่ค่ะ
โอ้สุดยอดเลย
ทุกตำแหน่งที่ขาด นะฮะ
โอ้ดูแต่งตกครับตรงนี้โอ้โห
โอ้โหจะแซงจะแซง
โอ้ยจ้าเอ๋เจอเจอแอะ
นะฮะ ทำหัน หันหน้ามามองบอสด้วยบอสขอโทษผมขอโทษครับ
ไม่จ่ายกูวะบอสบอกแล้วไม่จ่ายผมอ่ะ
เออส่วนบอสนี่ก็เริ่มจะเดินแล้วนะ <laughs> เรียกว่าเดินนี่เป็นการปิดกั้นที่ดี
เดินเล่นเดินเล่นนะ
เรียกว่าเดินเดินของบอสที่เท่ากับวิ่งเลยนะฮะด้วยความที่แกนี่ยืนตำแหน่งดีมาก
ก้าว ก้าวยาวแล้วก็ตำแหน่งดีนะ
เออ
คุณรังสีมันบอก เอฟ ซี ชายโจ hello นะคะคุณพีระเมศบอกบอสชายโจแฟนคลับเยอะเหลือเกินค่ะบอสเนี่ยเนี่ยแบ็คขวาของ Hello นะยกไม้ยกมือโบกมือให้แฟนคลับด้วยนะคะเสื้อหมายเลขสี่ค่ะ
เอ๊ะ ทำไม
นี่ครับกำลังทุ่มบอลอยู่นะโอ้โหลูกนี้บอลลูกนี้อย่าล้ำเลยฮะติดลายมือบอสอยู่
เดี๋ยวนะ เอ้ยเนี่ยที่ผม
เบอร์สิบสี่เนี่ย
ผมไม่ได้ไม่อ่านคอมเมนต์นะครับคอมเมนต์ผมมันไม่ไล่ขึ้นมา
คอมเมนต์นี่เหมือนจะ
คุณ
เฮ้ยอะไรวะ
ด่ามากกว่าชม
คุณสรพงศ์บอกเอฟ
ไม่ อย่านะ
ซี ตั้มเชลซีฮัลโหลอ่ะตั้มเชลฮัลโหลนะคะตั้มกับโค้ชเชลฮัลโหลโค้ชเชลนี่ก็อยู่กับไดมอนด์อะคาเดมี่นะคะเป็นโค้ชกับไดมอนด์อยู่นะ
เออขอ
เออ
คะ
เดี๋ยวขออนุญาต
ทางฝั่งแคนดี้บาร์เมื่อสักครู่นี่มีจังหวะสกัดนะแต่ว่าไม่มีสัญญาณอะไรครับ
ครับเออขออนุญาตเข้าใหม่นะเมื่อกี้เมื่อกี้คือก็คือไปตามนั้นนะเกมไปตามอยู่นะแต่ไล่
อืม
ค่ะ
แต่ว่าข้อความผมไม่ขึ้นนะขออภัยด้วยเออ
อ่ะไม่เป็นไร
คุณเก๋บอกเมื่อเมื่อคืนท่าทางจะหนักไปหน่อยค่ะพี่แคนดี้นะคะ
นี่นะครับผู้ชมเรียกว่าร้อย
คุณเบนซ์บอกเมาก็ไปนอนค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวนี่ผมชอบอันนี้ คุณเก๋ซ่าโซดาซิ่งบอกว่าโก้ไม่ยิงแล้วค่ะ <laughs> มีการบอกผ่านไลฟ์สดเลยนะ เออ
อย่างหนึ่งศูนย์เนี่ยยังเป็นสกอร์เดิมเลยนะฮะ จากไซฟู
คุณตีถามว่านอกสนามลงยังคะเมื่อกี้เพิ่งแข่งจบไปนะคะเป็นฝ่ายพ่ายให้กับ
ต้องตีต้องตี
แอล เอ็ม Bit Club หนึ่งศูนย์ นะในเกมรอบแรกค่ะคุณปลากระป๋องบอก เอฟ ซี เบอร์แปด Hello ครับนะคะคุณแทนบอก เอฟ ซี ท่าทองท่าทองตอนนี้นำเวสเทิร์นอยู่ สองศูนย์ ค่ะ การสนามที่สองนะคะแข่งอยู่นะคะท่าทองออกนำเวสเทิร์นยูไนเต็ดอยู่ สองศูนย์ live score ล่าสุดค่ะคุณณัฐวุฒิผู้ช่วยบอกนอกสนามสู้ๆนะคะ
อ่า นะโดนสนามสู้ๆเลย
ตรงนี้แคนดี้บาร์ตัดขึ้นมาได้ครับบอลสุดท้ายอยู่ตรงกลาง
ครับ นี่
พามาสวยเลยครับแล้วมีตัวเลือกด้วยทางกลางซ้ายไม่ให้ครับโอ้โหเลือกยิงเองแล้วมันเบาฮะ
มาแล้วซ้ายซ้าย ผมยืนรอร้อนๆไม่ให้นะฮะอ่ะแต่ก็ลองยิงกันดูไปนะฮะก็ลองลุ้นกันไปจริงๆโอกาสเยอะนะฮะสำหรับทางด้านของแคนดี้บาร์นะฮะ
อืม ดูเหมือนผู้เล่นตัวหลักนี่หลายๆคนนี่ยังมาไม่ทันด้วยนะ
ครับ
น่าจะหนักจริงเมื่อคืน
แต่ถ้าดูทรงของทีมแล้วนี่การเซตเกมลุกขึ้นไปดูดีทีเดียวนะสำหรับทางด้านของแคนดี้บาร์ครับอ่ะมาใหม่ครับความของเฮลโลครับขึ้นทางซ้ายตรงนี้มาไปซ้ายว่างๆจ่ายมาที่จุดนั้นบล็อกได้ไหมอืมติดบล็อกแล้วก่อน
เออ อ่ะ อืม เฮลโหลนี่เรียกว่าคึกเลยนะเห็นเพื่อนมาน้อยนี่โอ้โหเอาจังเลย
<laughs> อ่าน้องก๊อตบอก เอฟ ซี คุณชายเปียวนะฮะเออ คุณเอกภพบอกว่า เอฟ ซี ชัยโจนะอ่า
เออนี่นะเฮลโหลนี่สุดยอดจริงๆนะเห็นเพื่อนไม่เอานี่บุกบุกบุกนะ
เอ๊ะถูกแล้วไหมฮะถูกแล้วไหม
อืม เดี๋ยวต้องดูตอนแคนดี้บาร์มาครบนะฮะว่าจะเป็นยังไงนะดูชุดนี้นี่ยังยังเรียกว่าอ่านไม่ออกเหมือนกัน
อ่าคุณกาโต้งบอกว่าถ้าทองเตะยังเตะอยู่นะตอนนี้สนามที่สองนะฮะตอนนี้นำอยู่ สองศูนย์ นะฮะเออ
ค่ะ แฟนๆของเวสเทิร์นยูไนเต็ดก็สามารถส่งกำลังใจเข้ามาได้ เหมือนกันนะคะเวสเทิร์นยูไนเต็ดแฟนคลับนะคะแคนส่งกำลังใจเข้ามานะคะ Send your encouragement นะเข้ามาได้นะคะ ต้อง speak English ด้วยนะ
ทีมที่จะลงสนามเป็นคู่ต่อไปนะครับผมยังไม่เห็นใครไปวอร์มเลยนะอ่ะเอลทีมหนึ่งขอบคุณมากนะฮะ
นะเราพูดถึงปุ๊บไปปั๊บเลยนะนี่
ก็จะเป็นอเดลพบกับกีหินนะฮะแล้วก็ไดมอนด์เอฟซีพบกับตาหวานครับอ่ะคงมีเวลาวอร์มแล้วครับอย่างนี้
อ่ะ ไม่ต้องวอร์มแล้วมาเลย
นะครับ
<laughs> ไปวอร์มแล้วมาเลยมาเลย
เออเปิดสนามให้วอร์มไม่วอร์มด้วย
นะ
นะฮะ
ด้านสนามสองที่จบลงไปก่อนนะคะเป็นธาตุทองนะภูเก็ตที่เอาชนะเวสเทิร์นยูไนเต็ดไปได้สองประตูต่อศูนย์ค่ะ
อ่าบางส่วนถามว่ามาดามเกตแข่งก็ยังนะครับนัดแรกนี่แข่งไปแล้วชนะ สองศูนย์ นะฮะนัดที่สองนี่ยังไม่แข่งนะเดี๋ยวรอชมนะติดตามชมกันนะ
อืม เวสเทิร์นยูไนเต็ดนี่เกมแรกนี่ยังดูไม่เหมือนยังไม่ตื่นเท่าไหร่นะเดี๋ยวต้องมาดูเนี่ยในรอบน็อกเอาท์เนี่ยแพ้คัดออกรอบสองแล้วค่ะ
คุณอาสิทธิ์บอกว่า เอฟ ซี กับตันแทนทาบทองนะอ่ะจบแล้วนะทาบทองชนะ สองศูนย์ นะ ชนะทางด้านเวสเทิร์นไปนะครับ ท่านได้ติดตามชมทีมรักของท่านผ่านทางไลฟ์สดแน่นอนนะเดี๋ยวจะวนมาแข่งที่สนามที่หนึ่งนะที่ทำการไลฟ์สดผ่านทางแฟนเพจสนามฟุตบอลหญ้าเทียมเซเว่นซอคลับภูเก็ตครับ ตอนนี้บางครับอ่านัดบางนัดนี่ก็ไปแข่งทางด้านสนามที่สองนะก็เราจะอัปเดตผลสกอร์ให้นะครับ
อืม
คุณเบนซ์โกศินทร์บอกว่า เอฟ ซี ผู้บรรยายทั้งสี่คนเอ๊ะเขามีสามคนใช่เหรอฮะ สี่คนคนที่สี่มาจากไหนครับพี่เบนซ์ครับ
เหมือนจะมีพลังงานบางอย่างหรือเปล่า
พี่เบนซ์คนที่สี่ใครพี่เบนซ์
พี่พี่เป็นนับใหม่ด้วยนะฮะ
เบนซ์ทำไม
ได้โปรด มีเสียงอะไรเพิ่มเติมเข้าไปหรือเปล่า
บ้าแล้วพี่เบนซ์ <laughs> นะ
อ่ะแล้วตรงนี้ขอเสียงตบมือด้วยนะฮะ Hello Team ครับแคนดี้บาร์ครับก็เรียกว่าเล่น เรียกว่าเรียกเรียกเหงื่อเรียก
กี่หิน เอฟ ซี นะคะเชิญเลยนะอเดลกับกี่หินสนามหนึ่งค่ะ
สนามสอง
สนามสองค่ะเชิญไดมอนด์